และนี่คือคลิปที่ผมได้ทำการวาด Pixel Art ด้วยทุกแอปทั้งหมดที่ผมมีใน iPad เรามาดูกันว่าแอปไหนที่จะตรงใจกับพวกคุณมากที่สุด ก่อนจะไปเริ่มกันฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เปิดประเดิมมาด้วยอะไรง่ายๆก่อนอย่างมุสุกิจังจากเกม bluearchive ซึ่งแอปแรกที่เราจะมาวาดกันก็คือ Pixquare เจ้าประจำของช่องนี้กัน ในรูปนี้ผมก็จะวาดออกมาให้เน้น close up เน้นไปที่ดวงตาเป็นหลักสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเริ่มต้นวาดสเกลแบบ 64 พิกเซลก็ถือว่าวาดค่อนข้างง่ายเลยทีเดียว เป็นกึ่งกลางระหว่างความละเอียด และก็ความเป็นเม็ดพิกเซล และด้วยความที่ผมวาดสเกลนี้เป็นประจำ แถมยังเป็นแอปที่ถนัด แถมฟีเจอร์ในการใช้งานก็ยังครบครันอีก ในเวอร์ชันฟรีสามารถใช้งานได้ทุกฟีเจอร์ และก็ยังรองรับภาษาไทยด้วยนะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเริ่มต้นมากๆ แต่ก็จะมีข้อจำกัดอยู่ที่ไม่สามารถสร้างไฟล์ได้เกิน 2 ไฟล์ และก็ไม่สามารถเปิดงานข้างนอกแอป Pixquare ได้ ส่วนราคาเต็มก็จะอยู่ที่ 699 บาท ใส่โค้ด Sunny ได้ลด 30% ก็จะเหลือตกอยู่ประมาณ 490 บาท และแน่นอนเจ้าของช่องติดใจขนาดนี้เอาไปเลย S tier ขายเหมือนได้รับสปอนแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ ถ้าจะมีใครที่เป็นสปอนเซอร์ก็คงมีแต่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยแหละครับ ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับ ยินดีมากๆเลยนะ ถัดมากันด้วยแอปยอดฮิตตลอดกาลอย่าง Procreate ที่ก่อนจะเริ่มวาดได้ต้องไปตั้งค่า brush แล้วก็ยางลบอีกนิดหน่อย เราก็จะมาวาดมิกุจังแบบจิ๋ว ในตอนแรกผมก็อยากจะให้น้องดูจิ๋วสุดๆไปเลย แต่ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนใจแล้วก็ขยายสเกลขึ้นมานิดนึง หลังจากที่วาดไปสักพักก็ ใช่แล้วครับโปรแกรมอัดผมค้าง แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร และหลังจากที่พยายามแก้อยู่หลายรอบก็นั่นแหละครับ ถือซะว่าผมวาดมิกุจังเสร็จแล้วแล้วกัน และเพื่อนๆสามารถให้กำลังใจผมได้ด้วยการกดดาวน์โหลด wallpaper ใต้ description ไม่ว่าจะเป็นมิกุจัง มิกุแต่สีแดง และ มิกุเหมือนกันแต่สีเข้มกว่า จริงๆผมทรมานมากเลยกับการวาดใหม่ 2-3 รอบแล้วมันพังออกมาทั้ง 3 รอบเลย แต่เอาเป็นว่าคะแนนสำหรับ Procreate ก็ถือว่าแค่ต้องเพิ่มขั้นตอนในการปรับ brush นิดหน่อย แล้วก็เพิ่มขั้นตอนตอน Export ด้วย โดยรวมๆแล้วคือเหมาะสำหรับคนที่ใช้งาน Procreate เป็นประจำ แต่ว่าอยากจะลองวาด Pixel Art ดูบ้าง และข้อเสียที่สำคัญเลยคือขาดฟีเจอร์อย่าง Pixel Perfect ที่จะทำให้มีปัญหาในการวาด Pixel Scale ใหญ่ๆได้ในอนาคต แต่โดยรวมๆแล้วถือว่าไม่เลวเอาไปเลย B tier ต่อมาก็ที่แอป Dotpict ที่ไอคอนแอปในรอบนี้เป็นสาวอนิมอซะด้วย และใช่ผมแพ้อะไรน่ารักน่ารักแบบนี้อยู่แล้ว เมื่อเข้ามาก็จะไม่ได้เป็นแอปวาดรูปอย่างเดียว แต่ดูเหมือนจะมี community อยู่ด้านใน ไว้ใช้สำหรับลงงานด้วย และในเมื่อผมโดนล่อด้วยสาวอนิมอแล้ว ผมก็จะวาดมาสคอตของแอปนี้ แต่เป็นแบบขยายสเกลขึ้นมา และแม้จะเป็นแนวที่ผมถนัดอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่ไม่ชินเครื่องมือ บวกกับการเลือกใช้สีที่พี่ก็มีหลายขั้นตอนเกิน เหมือนว่าอยากจะให้ผมเลือกสีให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปวาด ซึ่งผมไม่ถนัดเอาซะเลย ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ palette สีเดิมๆที่มีมาให้ในการวาด แม้ต้องปรับตัวอยู่บ้าง แต่พอเริ่มชินแล้วก็ถือว่าวาดสนุกใช้ได้เลย และใช่ครับ โปรแกรมนี้มี palette สีให้เลือกใช้เยอะมากๆ ส่วนฟีเจอร์ Speed Paint ที่ให้มาถึงแม้จะดูไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ แต่รวมๆแล้วถือว่าเป็นแอปวาดพิกเซลที่ใช้ได้เลย เอาไปเลย A tier ถัดมาที่แอปหนวดหมึกกันอย่าง Pixelable ที่ถ้าเมื่อกี้มาในแนวสดใสพาสเทลแล้วแอปนี้ก็คงจะเป็นแนวมินิมอลแบบ taste ดีหรอมั้ง และด้วย UI ที่มืดมนขนาดนี้ผมก็เลยขอจัดการวาดโปเกมอนสไตล์โปเกมอน Red Blue ฮะ อะไรนะ เด็กเดี๋ยวนี้เขาไม่เล่นภาพขาวดำกันแล้วหรอ แต่เอาเป็นว่าเรื่องนั้นช่างมันกันเถอะ แต่รอบนี้ผมจะไม่ยอมให้โปรแกรมอัดภาพมาปู้ยี่ปู้ยำผมอีกแล้ว
เขาเรียกว่าแล้วแต่บุคคลเนอะ
ด้วยความที่ palette สีเดิมๆนั้นมันดูไม่ค่อยจะน่าใช้สักเท่าไหร่ ผมเลยเลือกที่จะวาดเป็นสไตล์ขาวดำเลยแล้วกัน แม้ว่าผมจะวาดปิกาจูออกมาได้เหมือนฮาริโบโกแบร์มากก็เถอะ การวาดอะไรที่ไม่ใช่สาวน้อยนี่มันยากสำหรับผมพอสมควรเลย แม้เครื่องมือข้างล่างจะเต็มไปหมด แต่ว่าผมก็แทบจะไม่ได้ใช้อะไรเลยยกเว้นปากกากับยางลบอะนะ สรุปแล้วถึงแม้หน้าต่างการใช้งานจะดูไม่ค่อยน่าใช้เหมือนแอปที่ร้างไปแล้ว ที่แม้แต่ราคาที่ผมจะซื้อแอปผมก็ยังหาไม่เจอ แต่สำหรับโปรแกรมที่ใช้วาดรูปพิกเซลแบบฟรีแล้วก็ถือว่าไม่เลวเลย เอาไปเลย B tier ต่อมากันที่แอปอย่าง Pixelstudio ผมโดนล่อด้วยสาวแอนิมอลอีกแล้วให้ตายสิ แต่รอบนี้คุณอาจจะคิดว่าผมอยากวาดอนิเมะแบบเดิมใช่ไหม คำตอบก็คือ ใช่ คุณคิดถูกแล้ว แต่ในรอบนี้ผมจะวาดแบบลดสเกลลงมาเป็นแบบ 32 คูณ 32 พิกเซล ให้เป็นแบบชิบิ วาดออกมาให้เหมือนกับไอคอนของตัวแอป และด้วยสเกลระดับนี้จะทำให้ใส่รายละเอียดได้ไม่เยอะมาก ทำให้ต้องบริหารพิกเซลที่ใช้ให้ดี โดยรวมๆแล้วถือว่าวาดสนุก UI ไม่ซับซ้อน เข้าใจง่าย ฟีเจอร์พื้นฐานก็ครบครัน สำหรับใครที่ไม่อยากดู ad ก็มีตัวเลือกให้จ่ายตังค์อยู่ที่ 79 บาท หรือใครอยากจะจัดตัวเต็มหรือว่าตัวโปรก็มีให้ตามนี้เลยนะ ส่วนทางด้านคะแนนเอาไปเลย A tier จัดว่าไม่เลวเลยทีเดียว มาต่อกันด้วยแอป Resprite ที่ไม่ต้องบอกก็รู้เลยว่าได้แรงบันดาลใจมาจากโปรแกรมอะไร แต่เรื่องนั้นช่างมันก่อนเถอะ ในรอบนี้ผมก็จะมาวาดน้องเมาเมา คือผมค่อนข้างจะติดใจจากการวาดภาพในสเกลแบบเมื่อกี้เลย เลยวาดออกมาให้เป็นแบบเดียวกัน คือผมไม่ได้ขี้เกียจวาดภาพใหญ่ๆเลยนะ จริงๆนะ แต่ดูจาก palette สีแล้วผมคิดว่าน้องเมาเมาน่าจะเข้ากัน และดูเหมือนวิบากกรรมของผมจะยังไม่จบ คือผม Export มันออกมาไม่ได้ด้วยเหตุผลบางประการ คือผมก็ไม่รู้ว่าผมไปกดโดนอะไรมันเหมือนกัน ทำให้โควต้าการ Export งานของผมมันเกินจำนวนไปแล้วอะนะ แล้วผมก็ไม่อยากจะเสียตังค์ด้วย ดังนั้นฝากมันเอาไว้ตรงนั้นแล้วกัน เอาไปเลย A tier แล้วก็ดูเหมือนเราจะยังไม่พ้นกับอะไรจิ๋วๆ ถัดมากันที่ฟรีเรนจิ๋วกับแอป Medibang Paint และแม้แอปนี้จะไม่ได้ออกแบบมาเพื่อ Pixel Art ก็ตาม แต่ผมก็อยากจะลองท้าทายตัวเองดูด้วยการวาด base ใหม่ๆ กับโปรแกรมใหม่ๆดูบ้าง ผมเลยวาดออกมาให้เป็นตากลมๆ คือจริงๆมันก็ไม่กลมสักเท่าไหร่อะนะ แม้จะใจดีแถม brush pixel มาให้ด้วย แต่ก็ติดปัญหาตรงที่ตอน Export ที่ไม่สามารถ up scale ความละเอียดของงานได้ ซึ่งปัญหานี้ก็จะเป็นปัญหาปกติสำหรับแอปที่ไม่ได้ทำมาเพื่อการวาด Pixel Art ในตอนแรกผมก็จะใช้วิธีเดียวกันกับ Procreate แต่ว่าสีออกมามันไม่ตรงกัน ผมก็เลยต้องไปพึ่งที่ Procreate แทน และดูเหมือนจะไม่มีวิธีอื่นแล้วด้วย ส่วนคะแนนในตรงนี้ผมคงจะให้ไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีแอปอื่นก็คงจะ Export งานนี้ออกมาใช้งานไม่ได้อะนะ เอาล่ะ เรามาถึงแอปสุดท้ายกันแล้ว ก็ขอปิดอย่างยิ่งใหญ่ด้วย VTuber อย่างกุระจัง ในแอปอย่าง Pixaki ผมก็จะวาดเป็น fan art ของขวัญสำหรับจบการศึกษาของน้อง ในตอนแรกผมก็คิดไว้ว่าจะวาดอยู่แล้วแหละ แต่ว่าก็เป็นจังหวะที่ประจวบเหมาะกันพอดี ผมก็เลยวาดมาเป็นรูปปิดท้ายในคลิปนี้ ว่ากันตามตรงเลยคือผมวาดสไตล์เต็มตัว ความละเอียดประมาณนี้ไม่ได้บ่อยขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าเป็นการท้าทายตัวเอง แล้วผมก็คิดว่าวาดมันออกมาได้ดีเลยนะ เอาตรงๆก็แอบใจหายเหมือนกัน จากตอนนั้นก็เกือบจะ 5 ปีแล้ว เป็นเวลาพอๆกันกับที่ผมเริ่มวาดรูปเลยแหละ ดูรูปที่ผมวาดในตอนนั้นสิ ใครจะไปคิดว่าความละเอียดของผมมันจะลดลงแล้วก็เหลี่ยมขึ้น ผมว่าอันหลังมันแปลกๆ แต่เอาเป็นว่าก็ได้แต่ยินดีกับเส้นทางที่นางเลือกอะนะ แล้วก็ในแอปนี้ก็จะเป็นแอปแรกที่ผมใช้วาด Pixel Art การได้กลับมาวาดก็เหมือนได้กลับมาบ้านอะนะ ทางด้านฟีเจอร์ก็ครบถ้วน แม้จะไม่ได้มีเครื่องมือที่หวือหวาเท่า Pixquare แต่ด้วยความพื้นฐานแล้วก็เข้าใจง่ายมากๆ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการวาด Pixel Art ด้วยแอปที่เรียบง่าย เอาไปเลย A บวก และเท่านี้เราก็วาดกันมาครบแล้วสำหรับ 8 ภาพ 8 Application เพื่อนๆชื่นชอบรูปไหนอย่าลืมไปดาวน์โหลด Wallpaper กันได้นะ หรือใครอยากให้ผมวาดอะไรต่อไป ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ เอาล่ะถึงเวลาของเพื่อนๆแล้ว มาวาด Pixel Art กันนะ